สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทวีศักดิ์ แทนวันดีนะครับในนามมูลนิธิตับแห่งประเทศไทยนะครับเราก็จะมาคุยกับท่านผู้สนใจนะครับในวันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องไวรัสตับอักเสบบีภัยร้ายใกล้ตัวนะครับตอนที่ 1 ไวรัสตับอักเสบบีนะครับเราทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นปัญหาสำคัญในประเทศไทยนะครับแต่อยากจะเท้าความไปสักหน่อยนะครับว่าไวรัสตับอักเสบที่มีปัญหาเนี่ยคือไวรัสที่มันไปอยู่ที่ตับเป็นหลักใช่ไหมครับเหมือนกับเป็นโควิด -19 ก็จะอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนบนนะครับมันไวรัสตับอักเสบที่ไปอยู่ที่ตับเป็นหลักเนี่ยนะครับในมนุษย์มี 5 ตัวนะครับก็คือเรียงตามพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ A B C D และ E นะครับแต่เราไม่ค่อยได้พูดถึงไวรัสตับอักเสบ D เพราะว่าไวรัส D เนี่ยเป็นไวรัสที่ต้องการพึ่งพาของไวรัส B นะครับก็คือถ้าไม่เป็นไวรัส B ก็จะไม่เป็นไวรัส D นะครับในอดีตในประเทศไทยก็เจอบ้างนะครับในกลุ่มที่ ใช้ยาเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้นนะครับก็คือเป็นไวรัส B แล้วล่ะแล้วก็มีการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันเอาใครคนหนึ่งเป็นไวรัส D ก็จะติดกันในกลุ่มคนจำเพาะนะครับในปัจจุบันเราน้อยมากเพราะว่าการใช้ยาเสพติดชนิดฉีดก็ลดลงอย่างมากนะครับเราก็จะมาเน้นถึงปัญหาของบ้านเรานะครับก็เรียงตาม ดังที่แสดงนะครับก็คือปัญหาสำคัญที่สุดคือไวรัสตับอักเสบ B นะครับซึ่งเราคาดว่าไวรัส B เนี่ยจะมีประมาณ3% กว่าๆของประชากรทั้งหมดนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย ประชากรที่จะเป็นไวรัส B ก็คือประชากรที่เกิดก่อนจะมีการฉีดวัคซีนก็คือปี 2535 ซึ่งมีการใช้วัคซีนในทารกแรกเกิดในทั่วประเทศนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่อายุมากขึ้นอุบัติการก็จะมากกว่า3%นะครับรวมๆแล้วเนี่ยทั้งประเทศเราคาดว่ามีไวรัส B เป็นพาหะอยู่เนี่ยประมาณ 2 ล้านคนนะครับอันที่ 2 คือไวรัสตับอักเสบ C นะครับซึ่งไวรัส C เนี่ยการติดต่อหลักๆนะครับก็คือการติดจากเลือดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในอดีตก็เหมือนกับไวรัส B ในกรณีของการใช้ยาเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้นก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ ติดไวรัสตับอักเสบ C มาด้วยนะครับแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเนื่องจากไวรัส C เป็นไวรัสตัวใหม่ซึ่งค้นพบไม่ถึง 30 ปีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในอดีตการได้รับเลือดโดยเฉพาะเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนู้นเนี่ยเรายังไม่ทราบว่ามีไวรัสตับอักเสบ C อยู่ในโลกเนี่ยก็ไม่มีการคัดกรองนะครับมันกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มสำคัญที่จะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ C เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเช่นการใช้เข็มซ้ำการใช้กระบอกฉีดยาซ้ำซึ่งในสมัยก่อนเราไม่มี เข็มฉีดยากระบอกฉีดยาที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีหรือไปสักตามตัวโดยคนที่ไม่ได้ทำความสะอาดเข็มที่ไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยนะครับก็จะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับไวรัสตับอักเสบ A และ E นะครับซึ่งเป็นไวรัสที่ติดโดยการรับประทานนะครับไวรัส A เนี่ยจะติดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ สะอาดนะครับก็คืออาจจะเป็นอาหารที่มีการปนเปื้อนไวรัสตับอักเสบ A ที่จะเจอบ่อยๆก็คือคนขายอาจจะมีสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ไม่ดีเป็นไวรัส A แล้วไม่ล้างมือให้สะอาดมาหยิบจับอาหารขายเรานะครับถ้าเกิดว่าเป็นในคนที่อายุมากหรือคนที่เป็นพื้นเพเป็นไวรัส B ไวรัส C อยู่แล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะตับวายหรือเสียชีวิตมากขึ้นนะครับกับอันสุดท้ายก็คือไวรัสตับอักเสบ E นะครับซึ่งก็มีปัญหาบ้างในประเทศไทยนะครับในบ้านเราจะติดในลักษณะของการติดจากเนื้อหมูที่ไม่ได้ปรุงสุกนะครับหรือการรับประทานที่ไม่ถูกต้องนะครับเช่น สุกี้ชาบูปิ้งย่างต่างๆเราใช้ตะเกียบที่ ไปคีบหมูดิบมาปิ้งแล้วก็ใช้ตะเกียบคู่เดิมคีบหมูสุกเข้าปากเนี่ยก็อาจจะทำให้ มีไวรัส E อยู่ที่ตะเกียบแล้วก็ได้รับไวรัสตับอักเสบ E เข้าไปนะครับก็จะมีความเสี่ยงได้นะครับซึ่งเราทราบดีว่าไวรัสตับอักเสบ E เนี่ย มันพวกนี้ก็ไม่เป็นเรื้อรังเช่นเดียวกันแต่ว่ามันอาจจะเกิดการอักเสบของตับรุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการมากมายโดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์อาจจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ A และ B นะครับมันก็ A และ B เนี่ยใช้วัคซีนได้อย่างแพร่หลายนะครับซึ่งเราถ้าในคนที่ ไปตรวจสุขภาพประจำปีก็อยากฝากนะครับว่าตรวจภูมิของไวรัส A และ B ถ้ายังไม่มีก็ขอคุณหมอฉีดวัคซีนจะได้ป้องกันไม่ติดเชื้อไปตลอดชีวิตครับแล้วพบกันตอนต่อไปครับ